เราเชื่อว่าทุกคนมีมุมที่ท้อ ผิดหวัง รู้สึกว่าอะไรก็ไม่เป็นไปตามที่หวัง เราก็เหมือนกัน เลยลองหาหนังสือให้กำลังใจมาอ่าน เราเจอเล่มนี้ คนที่อยู่ข้างกันในวันฝนโปรย โดยคิดมาก นักเขียนที่มีผู้ติดตามใน ทวิตเตอร์ กว่า สองล้านสามแสนคน การยอมแพ้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมที่จะไม่พยายามเอาชนะในเรื่องที่เสียแรงเปล่า มันมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่มีใครบนโลกใบนี้สมบูรณ์แบบ เพราะความไม่สมบูรณ์แบบจะคอยบอกเราว่าเรายังต้องการคนอื่น เช่นเดียวกันกับคนอื่น เพราะทุกคนบนโลกใบนี้มีความพิเศษในแบบของตัวเอง ดังนั้นเราควรกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำ และทุกครั้งที่เราจะทำอะไรก็ตาม ก็ล้วนส่งแรงกระเพื่อมให้กับโลกใบนี้เสมอ ความพยายามของการไม่ยอมแพ้ คือการต่อสู้จนวินาทีสุดท้าย จนกว่าเสียงนกหวีดหมดเวลาจะเป่าดังขึ้น เล่มนี้จะพาเราไปรู้จักโค้ชมากมายที่อยู่ใกล้ตัว ให้เราได้เรียนรู้ชีวิต การไม่ยอมแพ้ การเสียสละ การยอม การพอ การเป็นตัวสำรอง เพื่อให้เราได้เติบโตและเป็นตัวเราเองที่ดีขึ้น เราว่าเล่มนี้อ่านง่าย ได้ข้อคิดการใช้ชีวิตที่ซึมซับ ทั้งปลอบใจ แล้วก็กระตุ้น เพิ่มพลังบวกของเราเยอะมาก คนที่อยู่ข้างกันในวันฝนโปรยยังไงล่ะ